นี่แหละพูดนี่แหละ
เออ
เราว่าเอาไปโรงเรียนไปปลูกแม่วะท่าน
อืม
ผมก็เลยว่าเอาแบ่งในแม่ตอนนี้ไถหมดเลยนี่ไถหมดเลยปลูกเลยเป็นพันๆต้นเลย
โอ้ ทั้งนักเรียนทั้งครูช่วยกันปลูก
ครับทั้งหมู่บ้านทั้งยังไงล่ะแล้วก็ไปปลูกหนองต่อเขาจะขายมาแล้วต้นนั้นเหลือจะต่อแล้ว ก็เลยได้อยู่โรงเรียนอยู่นะครับ
อืม
ครับเขาจะมาปลูกเลาะคูนะเลาะคูสานะ มันนี่ก็เหลือแต่โรงเรียนเท่านี้ <coughs> เอาอาจารย์ครับนี่
อืม
นี่ถนนนี่เพียงของเขาเนี่ยปี51นะ
แล้วตอนนี้มันบ่ท่วมบ่
ครับยังไม่รู้ครับ
สะเดาช้างบ่คือสะเดาธรรมดา
เรากินนั่นแหละมันจะเราจะพวกเขาพูดแต่ว่ากินได้เนี่ย
อันนี้ต้นมะม่วงป่าโอ้อายุเป็นร้อยปี ต้นนี้นะครับอายุเป็นร้อยปีดูคำนวณรอบโอบ วัดรอบเส้นรอบวงนี่ประมาณ50 เซนติเมตรได้บ่
รอบต้นนะ
ไม่เส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับประมาณได้
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ50 เซนติเมตร
รอบได้ต้องเม็ด
ไม่ได้ตื่นตาปานนี้นี่มันต้นอันนี้มันตื่นตาตื่นใจเพราะว่ามันสูงสูงมากๆเลยนี่สูงประมาณสักกี่เมตรเนี่ยเอา ประมาณ50 เมตรได้ไหม
ครับ
สูง50 เมตรนะต้นไม้น่ะธรรมดาแต่เมื่อไหร่เนี่ยต้นหนึ่งก็ประมาณ1 คนโอบ อายุการปลูกคือ30 ปีทีต้นส่วนมากเป็นต้น
นี่ต่างหากครับอันนี้ธรรมชาติของมันนี่
อ๋ออันนี้ต้นประดู
ครับประดูนี่ธรรมชาติของมันครับ
โอ้
ประดูพวกนี้เนี่ยธรรมชาติ ครับกฐินเทพานี่ผม
โอ้อันนี้เป็นไม้ธรรมชาติบ่นี่
ครับธรรมชาติทั้งนั้นครับนี่
โอ้ทำไมมันมากลืนกันโคนเนี่ย
ครับกฐินเทพาครับเนี่ย
เพราะว่าดู
กฐินเทพามันจะออกขาวครับ
รู้สึกมัน